สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐนิษฐ์พวงทองนะคะ เป็นครูผู้สอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอสื่อเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษานะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษา ปีการศึกษา 2563 ค่ะ สื่อที่ใช้นะคะ จะเป็นสื่อผสมนะคะ สื่อจากแอปพลิเคชัน ZapWorks นะคะ สื่อที่ใช้นะคะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้นะคะ เรื่องกิจกรรมพาเพลินค่ะจำนวนทั้งหมด 6 ชั่วโมงด้วยกันนะคะ จุดประสงค์วัตถุประสงค์นะคะ ที่ใช้สื่อนะคะ ก็เพื่อส่งเสริมพัฒนาทักษะกระบวนการคิดค่ะ และช่วยเพิ่มองค์ความรู้ให้กับผู้เรียนค่ะ 2. ช่วยเสริมสร้างแรงจูงใจในการเรียนกับผู้เรียนทำให้ผู้เรียนมีความสนุกสนานในการเรียนรู้ มีความเพลิดเพลินในการเรียน มีสมาธิ มีความรักในการดูแลรักษาสุขภาพตนเอง มีความรักในการออกกำลังกายค่ะ และ 3. เพื่อเป็นช่องทางในการติดต่อกับคุณครูผู้สอน ในการเรียนรู้ทบทวนบทเรียน การส่งงานและการสอบถามเพิ่มเติมค่ะ สื่อที่ใช้นะคะ ก็จะมาจากแอปพลิเคชัน ZapWorks นะคะ หรือโค้ด Zappa นั่นเองนะคะ แล้วก็ใช้ในการทบทวนบทเรียนนะคะ ด้วยตนเองที่บ้านเพิ่มเติมหลังจากที่เด็กๆได้เรียนจบ บทเรียนนี้แล้วนะคะนักเรียนก็สามารถนะคะศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมด้วยตนเองที่บ้านนะคะ หรือเรียนรู้ด้วยตนเองที่บ้านนะคะ ในสื่อแอปพลิเคชัน Zappa เนี่ยนะคะก็จะประกอบไปด้วยโค้ดค่ะ เราสามารถโหลดนะคะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้นะคะ กดเข้าไปในPlay Store ถ้าเป็น Android หรือว่าถ้าเป็น iOS ก็ App Store นะคะ เข้าไปก็พิมพ์ Zappa อันนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วค่ะ เราก็สามารถ คลิกเข้าไปใน Zappa แล้วก็เอาโทรศัพท์ค่ะ มาสแกนกับโค้ดนี้นะคะ พอสแกนปุ๊บค่ะ ก็จะขึ้น บทเรียนที่อยู่ในที่คุณครูใส่ไปในโค้ดนี้ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้คือช่องทางการติดต่อ สำหรับนักเรียนกับคุณครูนะคะ ครูก็จะเปิดช่องทางในการติดต่อโดยใช้ การติดต่อทางไลน์ค่ะ ครูก็จะสร้างกลุ่มนะคะ Health and PE ป.6 นะคะ แล้วให้เด็กๆสแกน QR code นะคะ เพื่อเข้ารายกลุ่มนะคะ ในไลน์นี้ในกลุ่มนี้นะคะ ก็จะสอบถามเรื่องวิชาสุขศึกษาพละศึกษา ครูก็จะมีการทบทวนนำโค้ด Zappa เนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปในไลน์นักเรียนก็สามารถทบทวนได้ในนั้นนะคะ ทีนี้มาดูค่ะ วิดีโอนะคะสำหรับการ สำหรับสื่อแอปพลิเคชัน Zappa นะคะว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้ลักษณะการสแกนนะคะถ่ายวิดีโอให้ดูเข้าไปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ปรากฏบทเรียนนะคะให้คลิกทีละบทเรียนนะคะเพื่อการเรียนรู้และทบทวน ก็ขอจบการนำเสนอสื่อนะคะเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมทางการศึกษานะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ